จริง ๆ แล้วอ่ะมันมีหลายคนที่ออกมาโจมตีซูเปอร์เล็กถ้าในความรู้สึกของตัวนะอองตวนดูแล้วอองตวนไม่รู้สึกว่าซูเปอร์เล็กเนี่ยทำได้แบบไม่ดีอองตวนรู้สึกว่านาบิลอ่ะทำดีเกินไปนาบิลทำให้ซูเปอร์เล็กดูเป็นนักมวยทั่วไปนาบิลต่อยดีเกินอ่ะต่อยยากเกิน
ครับครับ อืม
คุณลองจินตนาการตัวเองว่าไปชกกับมวยที่ไม่ใช่แค่สูง แต่สูงด้วยเก่งด้วยใจสู้ด้วยโมเมนตัมมาร่างกายดีมันยากอ่ะ
เก่งด้วย อืมอืม ถ้าสมมุติคู่นี้ค่าน้ำอ่ะผ่านมาอะไรมาแล้วก็ชิงแชมป์จะมีความต่างในการชกไหมก็คือซูเปอร์เล็กคงจะสู้กว่านี้เต็มร้อยถูกไหมอันนี้เราจะบอกว่าซูเปอร์เล็กไม่สู้ก็ไม่ใช่เขาก็สู้เต็มที่ในรูปแบบนั้นแต่ว่ามันจะมีอีกนิดหนึ่งที่จะสู้มากกว่านี้แล้วจะเปลี่ยนเกมได้ถ้าชิงแชมป์
มีแน่นอน ถูกต้อง ถูกต้อง ถ้าสังเกตดูองตวนเชื่อว่าซูเปอร์เล็กมีปัญหากับกระแสของคนในออนไลน์เพราะว่าซูเปอร์เล็กเคยเจอเรื่องนี้ครั้งหนึ่งไฟที่ต่อยกับรถถังไฟที่ต่อยกับรถถังแล้วซูเปอร์เล็กน้ำหนักไม่ผ่านโดนโจมตีจากคนนอกประเทศแล้วไฟนั้นต่อยกับรถถังเนี่ยรู้สึกว่าซูเปอร์เล็กไม่ใช่ซูเปอร์เล็กคนเดิมอะ
ครับ ครับ
ต่อยต่ำกว่ามาตรฐานแต่ว่าความเป็นอัจฉริยะของซูเปอร์เล็กได้นับแล้วก็กลับกลายเป็นชนะแต่ว่าความจริงอะซูเปอร์เล็กเก่งกว่านั้นได้แต่ไฟนั้นเหมือนแบบเกรงๆยังไงไม่รู้แล้วไฟเนี้ยรู้สึกว่าซูเปอร์เล็กเป็นเหมือนเดิมเป๊ะเลยกดดันด้วยเราไปเจอแบบนาบิวอ่ะมันเลยยิ่งเป็นแบบนี้ทุกคนผ่านแบบนี้มาหมดถูกป่ะไม่ว่าจะเป็นรถถังซูเปอร์บอลตะวันฉายหรือแม้กระทั่งซูเปอร์เล็กเองหรือนาบิวเองทุกคนต้องเจอหมดนักกีฬาไปชิงแชมป์โลกใครก็ต้องเจอกดดันหมด
ครับ อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ตัวเขาเองผมเชื่อว่ามันก็มีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาเองจะต้องไปแก้ไข
ครับ